สวัสดี ค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกนะคะ
Get developing farmer, Co-Farmers Park.
วันนี้อาจจะ ขัดคลิปเยอะนิด นึงค่ะเพราะมีความสุขใจนะ
The natural process of aging carries with it many challenges, and those challenges and struggles interfere with daily life, routine activities, and emotional well-being.
คะ ก็เอารถสามีมาล้างนะคะ นางบอกวันนี้ให้เอารถนางมาล้างนะคะ นางบอกรถนางสกปรก
Lakeland Behavioral Health System is there to help.
ดูค่ะขยงขยะอะไรอย่างเงี้ย
HOPE, Lakeland's newest program, specializes in adults sixty or older.
ค่ะสกปรกตรงนั้นตรงนี้ โอเคนะคะ
I'm pretty sure the greatest game is this new.
ชอบ Cadillac รุ่น
Just playing with other kids, learning how to play different instruments, and when class is over, she's like, I, I want to stay longer.
นี้นะคะมันเป็นหน้า ปัดเก่าพี่ชอบความคลาส สิกของนาฬิกา ตรงนี้นะคะ แต่รุ่นใหม่มันจะเป็นแบบ
Can I stay longer? Your kids will love it, too. You got to check it out.
เวอร์เวิร์นพี่พิมไม่ชอบพี่มีความรู้สึกว่ามันดูคลาสสิกดีค่ะตรงนี้
But Sunshine, It just isn't that.
ข้าวมาก
Your business a refund feel like an act of heroism? If so, you might be gear centric. Someone who knows that the right office gear helps you do great things. And at Office Depot and Office Max, we have the quality tax gear you need.
รอนาน New car please.
Right now, save ten dollars on TurboTax and H and R Block Deluxe.
Thank you. ค่ะเช่นเดิมค่ะ ก็ต้องขับเข้าไปตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้นะคะ ก็จะมีหนุ่มหล่อคอยทำความสะอาดให้เรานะคะ เห็นไหมเด็กน้อยพวกนี้ก็
A song of love delivered in person by a barbershop quartet.
มาทำงานหาเงินนะคะ ไม่ว่าจะดูเด็กดูแก่แค่
For only fifty dollars, the Show Me Statesman Chorus will send a singing Valentine to surprise your sweetheart anywhere in Greater Spring.
ไหนเขาก็ทำงานกันนะคะ โอเคจอด ไว้ที่ N ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ สามโฟมนะคะ ไม่ใช่ค่ะ โฟมสามสีนะคะ ชมพูฟ้าเหลืองนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมนั่นแหละค่ะ สนุกสนานค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแปรงปัดขวดนะคะ มาปัดรถเราอย่างนี้นะคะ โอ้ยช่วยกันด้วย Oh my gosh พระเจ้าช่วยกูด้วยค่ะนี่จะพูดเรื่องศัลยกรรมอีกแล้ว เห็นพี่เล็กเนาะแกไปเนี่ย ดึงหน้าด้วยไหมมา โอ้ยคันหน้ายิบยิบยิบเลยค่ะ อยากไปเมืองไทยเป็นสัญญา <laughs> นี่มันก็มาปัดเราอีกรอบค่ะ ปัดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นทำให้รถเราชายนะคะ เงางามนะคะ นี่ค่ะคือตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนบอกดูแล้วแต่ฉันถ่ายอีกมีอะไรไหม ตัวนี้ก็เป็น body under body wash นะคะ ใต้ท้องเครื่อง ต่อด้วยน้ำมันน้ำมัน เอ็น วัน Protect ทุกอย่างครบหมดนะคะ เดี๋ยวไฟมันก็จะออกอ๋ออีนี่มันไม่ให้ดูเนี่ยเอาออกค่ะ ถ้าไม่ออกเจ๊จะไปวีนนี่นะคะ จ่ายเดือนละ สามสิบสองเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ Unlimited Car Wash ค่ะ สนุกสนานกันไปนะคะ ร้องเงาร้องเงา ยังไม่ออกอีกไฟ ล้อไม่เงานะจ๊ะเจวีนจ้าเจมีหลักฐาน ไฟเขียวหรือยัง ระบบเหี้ยมากวันนี้ ไฟเขียวก็ไม่ออกค่ะ โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย จริงๆ รถโดนผลักออกมาข้างนอกตั้งนานละ เดี๋ยวขอ complain นิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาบอกไฟเขียวถึงจะออกเลยมาจอดรอทำไมล่ะนี้เราก็ขับมาตรงนี้ให้เขาเช็ดข้างในด้วยนะคะ ค่ะมีรถสามีมาล้างนะคะ อือหือ กำลังข่มขืนรถสุดฤทธิ์ค่ะ ช่วงที่เรามารอนะคะ เราก็มีสามารถกินป๊อปคอร์นได้ฟรีนะคะ Sorry นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็ไหลมาเรื่อยๆนะคะ รถออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็ต้องมาเช็คอีกรอบนึง อืมเขาก็จะเช็คอีกรอบหนึ่งเห็นไหม ค่ะ ตอนนี้ก็รถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สะอาดหอมมากเลยค่ะ ก็ อะไรซ้ำๆก็อย่าเบื่อกันนะคะ ก็สนุกสนานเข้าใจว่าบางทีบางอันมันซ้ำแต่คือว่าเราก็จะมีสาระ <laughs> สาระมากอีดอก <laughs> สอดแทรกกันไปความขำขัน ความบ้าบอคอแตกของนาง ความบ้าบิ่นของนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอกันครัวคุณพรีมวันนี้ว่าทุกคนไม่ผิดหวังค่ะ บอกไว้ก่อนว่าไม่ผิดหวังกับสมการรอคอยนะคะ ครัวคุณพรีมอร่อยแน่งานนี้นะคะ มาดูวิธีการทำของดิฉันว่ามันต่างจากใครนะคะ โอเคนะจ๊ะ love you guys bye กล่อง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  กล่องอะไรอ้าย